สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับเซลล์นุ Used car เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเอา cab นะครับ Isuzu Cab นะครับตัวนี้นะตัวนี้จะเป็น cab V-Cross นี่นะครับตัว cab V-Cross นะครับตัวตัวนี้จะเป็นขับสี่นะครับ ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมเคยเอาลงไปทีนึงแล้วนะครับแต่เอาลงตอนที่รถเพิ่งจะเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บรายละเอียดคือคันนี้ล้างเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็น ISUZU DMAX นะครับตัวนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ นะครับตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ ตัว V-Cross นะครับจะเป็นแคป สี่คูณสี่ นะครับนี่สวยรถสวยมากนะครับเดี๋ยวลองดูรายละเอียดรอบคันนะครับตัวนี้อ่าเป็นปีสิบเจ็ดนะครับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้เรามาดูรายละเอียดรอบคันกันก่อนนะนี่ดูด้านหน้า ใหม่ๆเลยครับสวย ตัวนี้ก็ จะมีไฟ daylight ของเขามาแบบนี้แล้วนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อย นะครับ ไฟตัดหมอก นะครับมีไฟตัดหมอกอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ หายากนะครับ V-Cross Cab แล้วตัวนี้นะครับจะเป็นแม็กเดิมๆโรงงานนะครับแต่เรามาใส่ยางใหม่ให้นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าได้ยางไปก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับยางนี่ หลายบาทแล้วนะครับ ดูสีนะออกสีออกเทา เทาออกไปทางเทาฟ้าน้ำทะเลนะตัวนี้สวยตัวนี้เอาไปแต่งก็สวยนะครับ นี่ นะครับสัญลักษณ์ของเขานะ V-Cross นะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเราให้ดูสีเดิมๆนะครับสีสวยมากนะผมชอบนะสีเนี้ย นี่นะครับล้อแม็กยาง ครับสี่คูณสี่นะครับ ขับสี่นะครับตัว Z นะครับตัวนี้ นี่ด้านท้าย สวยมากครับลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับมาได้เลยทักมาหาผมได้เลยไม่สะดวกมาดูรถที่ร้านนะดูคลิปผมก็น่าจะละเอียดแล้วแหละเดี๋ยวผมถ่ายคลิปตัวเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าผมถือโทรศัพท์ไงวันนี้ผมจะไม่เปิดตัวเครื่องมันไม่ถนัดนะครับให้ดูเครื่องเงี้ย แต่คือรับประกันอยู่แล้วนะครับรถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ นี่ นี่นี่อันนี้ก็คือรถเข้ามาใหม่คันหนึ่งนะครับนี่เนี่ยรถเพิ่งจะเรารับเข้ามา เนี่ยรับเข้ามาถ้าคนไปเอาขับรถมาให้เนี่ยเรารับเข้ามาสภาพนี้เลย นะครับ อ่ามาต่อดูรายละเอียดคันนี้ต่อนะครับ ตัวนี้นะระบบภายในไม่ต้องไปพูดถึงนะครับไฟฟ้าทั้งคันนะครับตัว V-Cross กุญแจมีมาให้สองดอกนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่ออกดำนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเกียร์กระปุก แล้วก็มีตัวหมุนนะการปรับเกียร์โฟนะครับจะใช้ในด้วยในการหมุนนะ นี่นะครับการหมุนบิดประมาณนี้นะครับ โอเค จอวิทยุซีดีนะครับเนี่ยก็มีครบนะครับตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง ดูเลขไมล์กัน ตืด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 เลขไมล์เท่าไหร่ ไมล์หกหมื่นห้า นะครับ ตัวนี้ไมล์หกหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลเมตรนะครับ ไมล์หกหมื่นห้านะครับสบายไมล์แท้นะครับ นี่ตัวนี้ดูภายใน อ่าเบาะแคป ตรงเบาะแคปก็มีมาให้แล้วนะครับหุ้มหนังอย่างดีนะครับ โอเค ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่หา Isuzu นะครับแคปยกสูงนะครับ V-Cross มาได้เลยนะครับที่ร้านเรานะครับปฏิพัฒน์ออโต้หรือทักมาเบอร์ผมก็ได้นะครับ เซลนุนะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ นี่หรือกดมาที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ครับ มาโทรมาสอบถามมันก่อนได้นะครับ สวยนะครับตัวนี้ ย้ำอีกทีนะครับ ISUZU DMAX นะครับ สามจุดศูนย์ Z ตัว V-Cross นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ไม่ ไม่เยอะนะครับ ไม่น้อยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ มาสอบถามมาก่อนได้นะครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเอาคันไหนมาให้ลูกค้าดูเป็นคันต่อไปนะครับ นี่ นะครับ ไม่ยังไม่อยากจบเลย แต่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว สวยนะครับวันนี้ให้ดูอีกทีนึง นะครับ ใหม่ๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย